สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองโรงเรียนบ้านซับสะเดาสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูกุ้งจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ดีๆให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูกุ้งจะ ทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องทางเดินของน้ำเด็กๆอยากทราบหรือยังคะว่าทางเดินของน้ำเป็นยังไงบ้างเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะอันดับแรกเรามาเรียนรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง แก้วพลาสติก เห็นไหมคะแก้วพลาสติก หกใบ สอง กระดาษทิชชู่ สาม สีผสมอาหาร สี่ น้ำเปล่าครูเตรียมมาไว้สองขวดเลยนะคะเผื่อไม่พอเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆอันดับแรกคุณครูกุ้งจะตั้งแก้วน้ำไว้ก่อนหกใบ ในถาดเพื่อไม่ให้มันหกนะคะ สอง สาม ดูดูตามคุณครูกุ้งไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณครูกุ้งใช้หกใบนะคะ หกใบ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูกุ้งเทน้ำเปล่าลงไป ในแก้วน้ำ พอประมาณนะคะเด็กๆ เด็กดูตามไปเรื่อยๆเลยนะคะและเด็กๆก็นำกลับไปทดลองแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปมาให้คุณครูกุ้งดู ด้วยก็ได้นะคะ มาดูซิว่าเด็กๆคนไหนทำได้เหมือนคุณครูกุ้งบ้าง มาดูนะคะเด็กๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทางเดินของน้ำจะเป็นยังไง ดูตามไปเรื่อยๆเลยนะคะคุณครูกุ้งเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วครบหกแก้วแล้วคุณครูกุ้งใช้สีผสมอาหาร สีแดงเทลงไปในแก้วที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆสีแดง ลงไปในแก้วที่หนึ่ง และแก้วที่สองคุณครูกุ้งเอาเป็นน้ำเปล่าแก้วที่สามสีเขียว อ่าเห็นไหมคะเด็กๆแก้วที่สามสีเขียว แก้วที่สี่คุณครูกุ้งเป็นน้ำเปล่าและแก้วที่ห้าเป็นสีเหลืองค่ะ เราจะมีแก้วน้ำที่เป็นสีสีอยู่ สามแก้วนะคะสีแดงสีเขียวและก็สีเหลือง เทสีผสมอาหารเข้าไปเลย เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูกุ้งก็จะ ดึงกระดาษทิชชู่ออกมาหนึ่งแผ่นแล้วก็พับตรงกลางอย่างนี้เด็กๆเห็นไหมคะ พับตรงกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูกุ้งก็เอาไปจุ่มใส่เข้าไปใน แก้วน้ำสองใบ ระหว่างแก้วสีแดงและแก้วน้ำที่ไม่มีสีแล้วเราก็จะสังเกตดูนะคะว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างคุณครูกุ้งจะทำอย่างนี้พับอย่างนี้ไปจนถึงครบทุกแก้วเลยนะคะ ใบที่สาม อ่าสามสองกับสามแล้วนะคะต่อไป สามกับสี่ค่ะเด็กๆ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า ทางเดินของน้ำน้ำมันจะไปยังไงบ้าง แก้ว สองสีเหลืองแล้วก็ไม่มี แล้วต่อไปสีเหลืองอีกนะคะสีเหลืองแล้วก็น้ำเปล่าตรงนี้ สุดท้าย สีแดงแล้วก็น้ำเปล่าและเรามาสังเกตดูกันนะคะเด็กๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคุณครูกุ้งจะปล่อยไว้อย่างนี้ เด็กๆก็ปล่อยไว้อย่างนี้เป็นเวลาสามชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูกันค่ะว่า น้ำจะเดินทางไปในแก้วต่างๆยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในสามชั่วโมงข้างหน้านะคะเด็กๆสามชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะเด็กๆเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า สามชั่วโมงผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะเห็นไหมคะเด็กๆเรามาสรุปร่วมกันได้เลย ว่า น้ำ เดินทางจากกระดาษทิชชู่ไปยังแก้วน้ำเปล่า จากน้ำที่มีสีแดง เดินทางผ่านกระดาษทิชชู่ไปแก้วน้ำที่เป็นน้ำใสๆ ก็กลายเป็นสีแดงได้ แล้วก็น้ำสีเขียวเดินผ่านกระดาษทิชชู่ไปยังแก้วน้ำเปล่าที่ไม่สีอะไรเลย ก็กลายเป็นสีเขียวอ่อนๆจางๆขึ้นมาได้ แล้วก็น้ำที่เดินผ่านจากสีเหลืองไปยังแก้วเปล่า แล้วก็จากสีแดงมายังแก้วเปล่าผสมสีกัน ก็กลายเป็นสีส้มขึ้นมาได้นะคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆ การทดลองนี้สนุกสนานตื่นเต้นไหม คุณครูกุ้งให้เด็กๆทุกคนกลับไปทดลองดูนะคะว่า ทางเดินน้ำของเด็กๆจะเป็นเหมือนของคุณครูกุ้งไหม แล้วก็ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปส่งมาให้เพื่อนๆอวดกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูกุ้งขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย